รถ ห้า ประตูสวยๆนะคะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะคันนี้ได้เป็นรถประหยัดน้ำมันนะคะห้าประตู สภาพป้ายแดง สภาพสวยๆ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างมาให้แล้ว ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสภาพเดิมโรงงาน รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะห้ามพลาดกับคลิปเต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดคลิปเต็มได้เลยนะคะว่าคันนี้ไม่ใช้งานเท่าไหร่และโครงสร้างหลักเดิมแค่ไหนน่าใช้งานขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านสวัสดีผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะวันนี้มีอัปเดตรถห้าประตูสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะได้ปีใหม่ไมล์น้อยเลยคันนี้นะคะใครสนใจนะอย่าพลาดเลยกับคลิปนี้นะคะคันนี้ได้สภาพป้ายแดงเลยฟังก์ชันออปชันมาเต็มนะคะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport รถห้าประตูสวยๆนะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปแล้วฟังก์ชันออปชันมาเต็มเลยนะคะสีขาวมุกการันตีโครงสร้างรอบคันนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะและที่สำคัญคันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ สองหมื่น กิโลเท่านั้นสภาพสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะคันนี้จัดยอดได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนสบายๆได้ถึงแปดสิบสี่งวดและได้รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้า ค่ะใครสนใจโทรหาหนูตามเบอร์โทรด้านล่างมาได้เลยนะคะเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะกับเจ้ายาริสคันนี้นะคะสวยๆนะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของกระจังหน้าสีดำนะสภาพไม่มีช้ำ สวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถเนี่ยไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะไฟหน้าเดิมๆโรงงานนะคะมาพร้อมไฟ daytime มีมาให้แล้วและไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆนะคะดอกยางคันนี้ได้ปียี่สิบสองด้วยนะคะดอกยางยังใช้งานได้ยาวๆสภาพสวยๆแบบนี้แม็กเดิมโรงงานสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างและกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นสีดำนะคะสีดำเป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆนะคะมาพร้อมกระจกเดิมโรงงานจากโตโยต้าเลยนะคะกระจกหน้ารถนะคะสีเดิมๆสวยๆนะคะกระจกรอบคันนะคะก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะคันนี้กระจกเดิมๆสวยๆเลยนะคะมาพร้อมนะคะการติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วนะคะเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยแน่นอนค่ะใครสนใจนะคะแนะนำด่วนเลยสำหรับภายในตัวรถนะคะฟังก์ชันออปชันมาค่อนข้างเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินสภาพไม่มีช้ำไม่มีขาดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าตัวรถสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ซอกประตูเดิมโรงงานนะคะ แบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ แผงประตูสีดำสวยๆนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมจากโรงงานเลย สภาพคันนี้ไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยป้ายแดงมานะคะ เสาบีค่ะหัวน็อตเดิมนะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ และแผ่นเพจเดิมมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ภายในนะคะไม่มีช้ำสวยๆเดิมๆเลย ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคา สี่แสนนะคะหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็ม ผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถสวยๆ รถสภาพป้ายแดงปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานด้วยสำหรับในส่วนของตัวเบาะด้านหลังค่ะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในเนี่ยบอกได้เลยว่านั่งสะดวกสบายแน่นอนถึง สาม ท่านกันเลยนะไม่แออัดแน่นอนนะคะ มีที่ชาร์จแบตด้านล่างให้ด้วยสวยๆนะคะ สภาพไม่มีช้ำเลยคันนี้ภายในดูสวยนะน่าใช้งานกันมากๆนะคะ สำหรับในส่วนของรอยเมคอาร์คหรือว่ารอยน็อตแต่ละจุดเนี่ยก็อยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะลูกค้า ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ สภาพสวยๆจากป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะสีขาวมุกเดิมโรงงานนะคันนี้ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์เดิมๆโรงงานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ จัดยอดได้ทุ่มๆเลยกับคันนี้สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านหลังเลยค่ะ ไฟท้ายเดิมนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังหรือว่ากันชนหลังเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์แน่นอนนะคะ มีไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อย ตาสัญลักษณ์อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ กระจกด้านหลังได้เป็นกระจกเดิมโรงงานที่ปัดน้ำฝนเดิมเช่นเดียวกัน สปอยเลอร์หลังเสาอากาศด้านบนอยู่สภาพสมบูรณ์ หลังคาไม่มีพลิกคว่ำมานะคะ สวยๆแบบนี้ การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้นะคะ เป็นรถสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ คันนี้มาครบเลยสำหรับฝาเปิดนะคะขึ้นมาเนี่ยฝืดมากๆเลยโช้คเดิมแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยค่ะน็อตเดิมๆรอยเมคอาร์คหรือว่ารอยโครงสร้างต่างๆเนี่ยสภาพสมบูรณ์เดิมครบถ้วนจากโรงงานแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัว รอยน็อตนะคะทั้งสองฝั่งรอยเบรกอาร์คเนี่ยลูกค้าเห็นได้ชัดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะสำหรับน็อตนะคะยึดไฟท้ายหลังนะคะ ลูกค้าอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาได้ไฟท้ายเดิมๆมาแน่นอนนะคะ ด้านหลังตัวรถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง สี่ห้า ใบเลยนะ ด้านหลังถาดรองมีมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ในส่วนของคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ปะยางนะคะ เรามีมาให้ครบเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย ใครที่กำลังตามหารถมือสองนะคะ คัดเกรดคุณภาพเกรด A นะคะ นุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้ท่านผู้ชมเลย ได้ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ได้ในส่วนของไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานเลย รถสภาพป้ายแดงสดๆร้อนๆกันเลยนะคะอ่ะเราไปดูกันต่อค่ะในส่วนของภายในตัวรถคันนี้ นี่นะคะ โทนสีดำเบาะไม่มีขาดไม่มีถลอกค่ะลูกค้ากว้างๆแบบนี้นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับหัวน็อตเนี่ยอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์ หัวน็อตเดิมค่ะ สภาพไม่มีช้ำแผงประตูด้านข้างนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีถลอกนะคะ สภาพสวยๆภายใน ตัวเบาะไม่มีถลอกขีดขูดใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกเดิมรอบคันสวยๆนะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะทำการสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวสักครู่เนาะอ่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกระจก อ่ะ นี่นะคะ ภายในสวยๆติด ฟังก์ชันออปชันมาค่อนข้างเต็มนะคะ ภายในดู หรูหรามากๆนะคะ คันนี้ไม่มีช้ำเลยนะคะสำหรับในคอนโซลด้านหน้าหรือว่าฟังก์ชันเนี่ยของเขาเนี่ยมาเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้รับไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพสวยจริงนะ นุชการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ในส่วนของตัวเสาบีด้านข้างค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เสาบีหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงาน สติกเกอร์ต่างๆนะคะมอกเดิมโรงงานยังมีติดตั้งให้เห็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ ใหม่แค่ไหนรู้ได้เลยนะคะ ลูกค้าคันของเรานะรับเข้ามาคัดเกรดมาให้ทุกคันนะคะ และคันนี้หัวน็อตเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆนะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้แล้วกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะคันนี้บอกได้เลยว่าฟังก์ชันออปชันของเขาเนี่ยมาจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ โครงสร้างหลักนะคะ หัวน็อตนะคะ ในส่วนของตัวซอกประตูน็อตเดิมๆโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ได้ในส่วนของ แผงประตูนะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ ที่ปรับกระจกนะคะ ที่เปิดปิดกระจกนะคะ เป็นออโต้มาให้แล้ว central lock มีมาให้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ที่ปรับกระจกมีมาให้สวยๆ เป็นแบบ push start มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้กุญแจไปถึง สอง ดอกกันเลยนะคะ รถมือสองนะลูกค้าไม่ค่อยจะมีกุญแจสำรองให้นะคะ แต่ว่าวันนี้นุชมีมาให้ด้วยนะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะพวงมาลัย multifunction สภาพสวยๆ รับสายวางสายได้เพิ่มเสียงได้นะคะ ใช้งานได้ไม่มีถลอกเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเดิมๆ ไมล์เดิมแท้โรงงาน สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสอง กิโลค่ะ คันนี้ได้เป็นไมล์เดิมแน่นอนนะคะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ มีมาให้แล้วกล้องถอยหลังมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนุชพารับชมกัน กล้องถอยหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าชัดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าระบบแอร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ หัวเกียร์สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ สวยๆ เป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้สภาพไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ มีในส่วนของตัวกระจกอยู่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ที่ในส่วนของที่บังแดดนะคะ ก็สภาพเดิมนะไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ที่กระจกมีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ไฟเฟอร์นี่เปิดได้หมดเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ย ในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ หรือว่าของเหลวเนี่ยเราดูแลให้นะคะ เราดูแลให้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่า ซื้อไปจะซ่อมนู่นซ่อมนี่นะคะ บอกได้เลยว่ารถของเราซื้อออกไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องซ่อมอะไรเลย เพราะว่ารถของเราเนี่ยคัดเกรดมาให้สวยๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนของการดูแลนะ เดี๋ยวนุชจะมีการนะคะ ดูแลให้ก่อนปล่อยรถทุกคันเลยนะคะ ตรวจเช็คของเหลวหรือว่าระบบไฟฟ้าทั้งหมดให้นะคะ การันตีได้นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะ สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะสำหรับ ตัวปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ วันนี้ก็มีมาให้สภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ว่าห้องเครื่องเนี่ยสภาพเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ หรือว่าไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มมีมาให้เห็นแน่นอนนะคะ เราดูแลรักษามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอย คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆนะคะ รอยน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะมาแต่อย่างใด ฝากระโปรงนะคะ รอยกลมๆเมคอาร์คหรือว่าสติกเกอร์ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ข้อควรระวังเนี่ยก็ยังอยู่สภาพสมบูรณ์เลย การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้โรงงานเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ขอรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทหรือว่า หมื่นแปดพัน นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของนะคะ คันนี้คนเดียวจบ ออกคนเดียวจบเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ สนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่าง สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ